สายยาถามวัตถุประสงค์การจัดการวัสดุอะไรในวันนี้น่ะคะนะคะก็วันนี้วัสดุจัดการคลายทัพนี่ก็เพื่อเราอยากจะสนับสนุนนะของทุกคนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขเท่าทียมค่ะแล้วก็เป็นกาลังใจให้กับเพื่อนๆของราทุกคนจริงๆมองในเรื่องความเท่าเทียมความหลากหลายกับการมีสัสดส่วนร่วมอย่างไรบ้างคะคออย่างที่บอกโดยส่วนตัวนี่เชื่อว่าทุกคนเสม เพราะแสดงกาเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจและสนับสนุนและเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดค่ะอยากน้องยินแลครับว,วันนี้ได้ร่วมงานเป็นไงบ้างก็เป็นเกียรติเลยครับด,ดีใจที่ทางวสานเเพื่อนกัผมได้ได้เข้ามาร่วมร่วมแคมเปญนี้และงานร่วมงานนี้ฮะก็คือดีใจที่ก็ได้เป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาเขาเรียกว่าอะไรก็ส่วนร่วมอัอย่างวันนี้นแฟนมารอขอบขอบเต็มไปหมดเลยอยากจะขอบเลยเพราะไหไม่หาดีใจมากครับคือผมตื่นเต้นมาก ทางวัดสันนี้ให้ผมจัดมินิคอนเสิร์ตไปแล้วสามเพลงนะฮะคือถ้าไม่ได้แฟนๆที่ผมผมเครียดมากนะฮะแต่ว่ามีแฟนๆที่ช่วยร้องเพลงอะไรก็คือถ่อายบไปได้ด้วยดีนะคร mm ับหลังบ้างอย่างผลงานหลังจากนี้จะมีอะไรติดตามบ้างคะก็จะเป็นอย่างของผมก, e all, ก,กผม็จะเป็นคอนเสิร์ตครับผมเป็นคอนเสิร์ตคู่กับพี่วอชื่อคอนเสิร์ตดอกนีออนร้อนรักครับผมจะเป็นธีมลูกทุ่งใหม่มากสำหรับผมนะแล้วตอนนี้แบบความขึ้หน้าอะไรไปถึงไหนแล้ว เรื่องโชว์เรื่องเพลงอะไรเงี้ยก็จักการเรื่องลิขสิทธิ์ทุกอย่างแล้ว,ลวก็รอตอนนี้รอวันซ้อมมีแต่มันเป็นคอนเสิร์ตว่ามันจะเป็นซีรีส์ด้วยเพราะหลายคนตาว่ามันเป็นคอนเสิร์ตเสร็จแล้วมันจะมีซีรีส์ด้วยแรกๆเป็นคอนเสิร์ตอย่างเดียวครับแต่ว่าถ้าทุกคนดูชอบมากนี่างทาง <Okay. S 1> ทีมผมเริ่มจะดูคล้อยตามไปกับคนที่ชื่นชอบแล้วกาแต่ผู้บอกมองเ,เห็นเราไอ้ผมว่าเรามีสายชีวติตตำรวจ ว่า <Wow. S 2> <Wow. S 1> อันนั้นผมอาจจะคอสเพล์เฉยๆก็ได้คอร์สเพลงหนูพี่จะาสวยรูปทำเพลตัวนค้ัคอสเพล์ไปงานคอสเพลย์เกมครับอ่าค uh ือสิ่งทีว่าเทเนี่ออกมาหลายคนแฮปปี้ยิ้มอยากเห็นซีรีส์วายเวอร์ชันนี้ที่นีผมเพิ่งรู้นะว่ามันแปลกใหม่แบบหลายๆคนะพ,พูดว่าเฮ้ยน้อยคนทำหรืออาจจะยังไม่มีคนทำเนะ่ยก็ก็ก็ดีใจที่ได้ลองคนระับเหมือน จริงๆล้วเทรนหลายๆอย่างมันพุ้งเฟ้างนานมันก็จะวนกลับมาต้นๆอยู่แล้วอันนี้มันจะออกแนวละครละครหน่อยซึ่งหลายๆคนดูชื่นชอบก็ทางทีมน่าจะไวพิจารณาแต่คุณบอกว่าถ้ามันเป็นเทเ์คอนเสิร์ตทำไมเราสองคนเล่นใหญ่ครับจริงๆเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วตั้งแต่รอบพาร์เนอร์นักขาเลยครับก่อนที่จะไปเป็นแจ็คโจ๊กอะไรเงี้ยก็จะมีการเล่นใหญ่แบบนี้อยู่แล้วเป็นสไตล์เขาแสดงว่าท้ายได้เลยว่าคนทิ่ไปนี่ก็ต้องแต่งตัวเป็นทีมงานวมดเลย เป็นแบบสาวโรงงานหรืหอยังไงเดี๋ยวผมเอาข้อมูลออกมามันจะยิ่งชัดขึน้นอีกตีม,มันจะสโคปเป็นสั้นสั้น,นลงทุกคนก็ก็แต่งตัวตามตีมได้หรือไม่ต้องก็ได้ครับแบบเน้นเข้าร่วมก็ได้เน้นสนุกนอผาของเราตื่นเต้นแค่ไหนอะไรนะฮะเนื้อผของเราสองคนมันตื่นเต้นแค่ไหนอย่างผมนี่ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าร้องลูกทุ่งนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยรอรอ,อาจจะต้องฝึกและทำกันบ้านพอสมควรก็หนักเลยครับแต่จะเต็มที่ แต่ว่าในเทรนเนอร์คือเรอค่อนข้างที่จะแบบว่าว่าวาสาจะแบบมุวนมากเขามีโค้ชอยู่ครับก็ค,คือพี่หนุ่มนั่นแหละคอยแบบปรับคาให้แล้วผมว่าจริงๆเก่งแล้วเพราะว่าโปรตีดอล็อกเวลาซีรีส์คือเวลามันยาวนักแสดงเราจะใช้สมองจําอยู่แล้วพร้อมกับแสดงท่าทีอะไรเงี้ยล้วพอเป็นเหมือนต้องพูดคำที่เราไม่ชินแหละเขาก็น่าจะยากขึ้นีปแต่เขาก็ทำได้ก็ดีตอนนี้เก็บตัวไปถึงขั้นไหนครับ พ่อก็เพลงเลือกไปหมดแล้วอาจจะไปตบตีเรื่องลีกิทธิ์กันนิดนึงแล้วก็ค่อยคัดเหลือเพลงแสดงแว่าถ้าเมื่อกี้กระแสมาดีก็จะมีซีรีส์ตามมาหรือว่ามันมีแล้วว้ <Why? S 2> อาอันนี้ที่ไม่ได้สปอยว่าแต่ว่ามีไม่เอาไ<า>ม่พูดไปก็ไม่รู้ไงแบบว่ารอรอชมแล้วกันครับถ้าชอบก็ดันเยอะๆครับอาจจะมีอันนี้ต้องดนันใครเพราะเราสองคนพร้อมต้องไปบอกผูก้จัดการเราบอกทีมบ้านหลังบ้านกดดันผู้จัดการผมก็ได้ครับตัวตัวผมก็ทำตามคำสั่ง อันนี้เราจะได้คอนเสิร์ตหรือออกได้ยังว่ามีวันไหนมีครับตุลาครับผมวันที่ต้องจะไม่ผิดน่าจะสิบเอ็ดสิบสองนะครับประสารสปอรได้นะครับประสารจะไปร่วมในโปรเจกต์นี้ไหมคะมาอย่างนี้ต้องต้องถึยสามสิบพูดอะไกันได้เลยครับมันมันมือชกกันหน่อยหรอเล่นกอล์ฟครับประสารช่ว้ฝ่ามีดีกันดีๆแบบนี้ว่าจะมีให้เห็นอได้ไหมอันฝากฝากฝากขาดในในไท้ายแล้วฟังเพิ่เลย กิจกรรมอย่างนี้ก็จะมีอีกเรื่อยๆนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนเราเสมอมาแล้วก็ขอบคุณน้องด้วยครับขอบคุณมากขอบคุณมากพี่ถามอีกหนึ่